ดราม่าเดือดค่ะ ซีรีส์ White Lotus นะคะ ที่ลิซ่าแสดงชาวไทยโวยค่ะ หาว่าเหยียดไทยค่ะ ก่อนจะไปฟังเรื่องราวทั้งหมดนะคะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ทัวร์ลงของเราให้ด้วยนะคะคุณผู้ชมเนี่ยตอนนี้เนี่ยซีรีส์ White Lotus นะคะ ที่ลิซ่าแสดงเนี่ยเจอดราม่าเข้าให้แล้วค่ะ โดยคนไทยนะหาว่าทำให้เมืองไทยดูด้อยพัฒนา เรียกได้ว่ายังไม่ทัน on air ก็กลายเป็นดราม่าซะแล้วนะคะ หลังจากที่ปล่อยทีเซอร์ออกมาได้ไม่นานสำหรับซีรีส์ดังของอเมริกาค่ะที่มีสาวลิซ่าหรือว่าลาลิสามโนบาลนะคะ ร่วมแสดงอยู่ด้วยสำหรับ The White Lotus Season สาม โดยงานนี้คุณผู้ชมก็โดนวิจารณ์ไปอย่างหนักนะคะ ตามรอยโฆษณามือถือสัญชาติเดียวกันไปเรียบร้อย โดยก่อนหน้านี้เนี่ยคือมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าโฆษณาของ Apple นะคะ ตั้งใจจะทำให้ภาพของเมืองไทยในสายตาชาวโลกเนี่ยดูทรุดโทรมแล้วก็ดูล้าสมัย จนบรรดาทัวร์ไทยนะก็ได้ไปถล่ม Apple จนต้องออกมายอมแพ้รีบขอโทษขอโพยแล้วก็ถอดโฆษณาดังกล่าวออกไปนะคะ ถึงจะมีกระแสว่าเป็นความผิดพลาดปิดบังอะไรของระบบต่างๆ แต่ก็นั่นแหละค่ะ โฆษณาโดนถอดออกไปแล้วนะคะ และก็ได้มีการส่งไม้ต่อดราม่าค่ะ ให้กับแบรนด์เกาหลีทันที หลังจากที่ชาวเน็ตขุดโฆษณาตัวเก่าของซัมซุงนะคะ ที่หลายเสียงเนี่ยบอกเลยว่ามีโทนสีและก็ความวุ่นวาย สื่อให้เมืองไทยเนี่ยดูเก่าโบราณ ไม่ต่างจากที่ Apple ทำเลย จนกลายเป็นดราม่าร้อนฉ่าในโซเชียลค่ะทำให้คลิปโฆษณาทั้งสองเนี่ยต่างเป็นเหตุการณ์ในประเทศไทยนะที่กำลังเกิดการโกลาหลในเนื้อเรื่องเนี่ยมีโทนสีเหลืองที่ย้อมมาในคลิปภาพบรรยากาศดูวุ่นวายบริเวณสนามบินเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วล่าสุดก็มาถึงคิวของทีเซอร์ The White Lotus ของทาง เอช บี โอ แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าในทีเซอร์ดังกล่าวเนี่ยจะไม่เห็นหน้าสาวลิซ่าเลยนะคะ แต่ก็ได้รับความสนใจจากหลายๆคน ก่อนที่จะพากันเหมารถทัวร์ไปลงจอดอีกเช่นเคยค่ะ เนื่องจากว่าทีเซอร์ดังกล่าวเนี่ยได้ย้อมสีภาพออกมาเป็นโทนเหลือง ซึ่งโทนภาพดังกล่าวเนี่ยนะคะ ในหนังฮอลลีวูดฝั่งฮอลลีวูดเนี่ยเขาจะใช้อ้างอิงถึงประเทศโลกที่สาม หรือว่าประเทศที่ด้อยพัฒนาอย่างพวกบังกลาเทศอะไรพวกนั้นนะคะ ดูล้าหลังนั่นเอง แล้วทั้งนี้คุณผู้ชมแม้ว่าซีซั่นใหม่เนี่ยจะบุกกองถ่ายมาถ่ายทำถึงเกาะสมุยประเทศไทย แต่ก็นั่นแหละค่ะ การใช้ฟิลเตอร์สีเหลืองเนี่ยก็เป็นการบ่งชัดว่าทางทีมงานเนี่ยตั้งใจจะให้ประเทศไทยดูด้อยพัฒนาล้าหลังแถมยังสกปรกอีกด้วย แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยยังไงก็ตามแล้วบรรดาแฟนคลับซีรีส์ชาวไทยเนี่ยออกมาเรียกร้องนะคะให้ทาง เอช บี โอ เนี่ยรีบออกมาชี้แจงแล้วก็แก้ไขโดยด่วน โดยพยายามโพสต์ทุกช่องทางในโซเชียลเลยนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีบางส่วนนะที่ก็ไม่ได้เห็นด้วยบอกว่าไอ้ฟิลเตอร์สีเหลืองนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแค่เฉพาะในตัวอย่างซีรีส์ก็เป็นได้ แต่เนื้อหาจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ใช่โทนสีนี้ก็เป็นได้ แต่ข่าวข่าวดราม่านี้มันก็เกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมทาง เอช บี โอ เนี่ยจะปรับโทนไหมหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแค่ตัวอย่างซีรีส์เราก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ